ว่าโมเดลของความสำเร็จ key ของมันคืออะไร คือกุญแจสำคัญของมัน คือกลยุทธ์อะไรที่มันจะสร้างความสำเร็จ เห็นภาพไหมคะ อาจารย์ย่อให้พี่เลย ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเรียนมา ทุกธุรกิจถ้าทำคนเดียวสำเร็จยาก มันต้องทำเป็นทีม ขยายสาขาเหมือนเซเว่นทำไมเขารวย เขามีกี่หมื่นสาขา ถูกไหมคะโลตัสแมคโครเหมือนกัน แต่ในธุรกิจนี้ สาขาของเราคือใครคะ
เรา
สาขาของเราคือ
ลูกทีม
ผู้แทนจำหน่าย
ตัวแทนจำหน่าย
ถูกไหมคะ ผู้ร่วมธุรกิจ partner ตัวแทนเรียกได้หมดลูกทีมหรือทีม แต่มนย่าเนี่ยค่อนข้างให้เกียรติ มนย่าถือว่าเขาคือนักธุรกิจคนหนึ่งที่มาร่วม joining กับมนย่า ที่มนย่าต้องให้เกียรติเขาสูงสุดในทุกตำแหน่ง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ ถ้าคุณจะเติบโตประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คุณทำคนเดียว คุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่กล้าที่จะลุกขึ้นมาบริหารจัดการธุรกิจของคุณ โดยคุณต้องสร้างผู้แทนจำหน่าย partner หรือหุ้นส่วน อันนี้พี่เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ พี่ต้องสร้าง แต่ถ้าพี่คิดจะอยู่คนเดียว no key นี้ตัดทิ้งได้เลย ไม่สำเร็จค่ะ ถ้าคุณจะหวังผลลัพธ์ขนาดใหญ่นะ คุณตัดตรงนี้ทิ้งได้เลย คนที่บอกไม่ชอบออกมาเจอคนไม่ออกมาผิดเลยค่ะ พี่ลืมตรงนี้ไปได้เลย พี่ไปพักแล้วนั่งกินข้าว คุยกับตัวเองให้จบก่อน งานบริหารขนาดใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จขนาดใหญ่เป็นหมื่นล้านพันล้าน พี่คิดว่าเขาทำคนเดียวหรือเขาทำหลายคน
หลายคน
หลายคน
พี่เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ แต่จำไว้ว่าการบริหารพี่ไม่ได้ทำคนเดียว มีคนช่วยไหม
มี
มีค่ะอ่ะตรงนี้พี่เคลียร์ก่อนนะ แปลว่าเราต้องสร้างอะไรฮะ
สร้างทีม
นักธุรกิจ partner หรือตัวแทน อันนี้จบแล้วนะ part ต่อไปแล้วทำยังไง ที่พี่จะสร้างแล้วพี่จะหาเขาได้ทำยังไง ถูกไหมฮะ พี่จะต้องมีภาคค้นหา ค้นหายังไง เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วเราคือธุรกิจอะไรฮะ
ออนไลน์
ออนไลน์ สิ่งที่พี่ทำได้เลยคืออะไร ยิง ad โฆษณาใกล้ตัวสุด manage เองได้ control ทุกอย่างเองได้ มันคือเครื่องจักรที่อยู่กับตัวพี่ นี่คือช่องทางที่หนึ่งเคลียร์ไหมคะ ลงทุนเอง ใช้เครื่องจักรนี้เอง นี่คือภาคค้นหาช่องทางที่หนึ่ง ภาคค้นหาช่องทางที่สอง ถ้าเรายังหาไม่ได้ยิง ad ร่วมกับใครคะ ผู้นำของเรา ระหว่างนั้นเรียนรู้ไปด้วย อันนี้อาจารย์ยังอยู่ในภาคค้นหานะ ต่อด้วยอะไร แหมรู้สึกว่าเอาอยู่แล้วชอบมากเลย การ invest แบบนี้ เมื่อไหร่เขามีออกทีวี บอสพูดว่ามีออกรายการ พี่ยังเห็นถึงความสำคัญ รู้ว่า invest ครั้งนี้มันจะกลับมาอย่างมหาศาล พี่ก็ตัดสินใจเป็นคนหนึ่งลุย เพราะเราเลิกที่จะซื้อชุด ซื้อเครื่องแต่งหน้า สัก 1,000 2,000 แต่พี่ยอมที่จะเอาเงินมาทิ้งตรงนี้เพื่อเรียนรู้วิชานี้ไปกับบอส